เมื่อเช้านี้ฝนตกด้วยเนี่ย <laughs> บิณฑบาตมาสักพักหนึ่งเนี่ย ฝนลงเม็ดปักแป๊กปักแป๊ก วันนี้ก็วันที่20 26 27นะเนาะวันนี้27นะ เริ่มนับถอยหลังแล้วเนาะ หายใจลดต้นคอแล้ว วันที่5ที่6เนี่ยอยู่ไม่ไกลหรอกนะ เสียงดนตรีคือบตัด เสียงดนตรีเสียงซอ ซับไตเติล เรื่องเทคโนโลยีนี่มันก็จบไม่เป็นหรอกแล้วมันก็มีอะไรขัดข้อง ก็ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆพร้อมรับสถานการณ์ อะไรจะเกิดขึ้นก็ พยายามแก้ไขกันไป เก็บเป็นประสบการณ์ไว้นะ นั่งรถผ่านมาน้ำในลำห้วย ลำผับเนี่ย ลดลงเยอะแยะนะ พอหน้าฝนมาก็ท่วม จนไม่มีที่จะอยู่ พอหน้าแล้งมาก็แล้งจนไม่มีน้ำจะกินนะ ไม่มีน้ำจะใช้นะ ประปาหมู่บ้านก็ต้อง ปรับเวลาเปิดนะ จะเปิดตลอดทั้งวันก็ กลัวน้ำไม่พอใช้กัน เราไปขังไว้มันก็ร้อง ปล่อยมันออกมาวิ่ง ไปตามอิสระมันนั่นแหละ ไปขังไป หน่วงเหนียวนะมันก็ร้อง งานกฐินก็ใกล้จะหมดแล้วเด้อ วันที่7ที่8 15 ค่ำเดือน12ตรงกับวันที่8เช้าก็ทอด กฐินที่ วัดใหญ่ กลางคืนผู้คนก็ไปเที่ยว ไหลเรือไฟ <laughs> ลอย กระทงกันเลยนะ ปีนี้น้ำเยอะเนาะ ถนนบางเส้นจากวารินเข้าไปอุบลนี่ก็ยังไม่สามารถที่จะสัญจรไปมาได้ ก็ต้องเลือก ผู้ใช้รถใช้ถนนก็ต้อง สำรวจฟังข่าวสำรวจตรวจ ดูว่าถนน เส้นไหนสายไหนเขาเปิดให้สัญจรรถวิ่งได้ก็ ว่ากัน ใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังนะ <coughs> เราเพิ่งผ่านพ้นวิกฤต โรคระบาดโรคร้ายมา มา เจอน้ำ อีก โลกนี้ก็เป็นอยู่แบบนี้แหละนะ ถ้าเราไม่ภาวนาไม่เข้าใจภาวนาแล้วไม่เอามาใช้ประโยชน์มันก็ สร้างกรรมไม่ดีให้กับตนเองนะ คนภาวนาคนปฏิบัติมันต้องมีสติ จะพูดจะจาเนี่ยมันก็ต้องมีสติ นะ อะไรที่ไม่รู้ก็ให้มันรู้เหตุรู้ผลซะก่อน รู้เหตุซะก่อนค่อยพูดนะ ไม่ใช่พูดไปตามความถนัดตามอุปนิสัยของตนนะ ถ้าเรา คิดก่อนค่อยพูดเนี่ยมันจะไม่มีปัญหาหรอกมันจะเขาจะไม่สร้าง วจีกรรมขึ้นมา กรรมไม่ดีทางปากก็ปิดไว้ไม่เสริมให้ใจเราเนี่ยมัน รับเวทนาทุกข์นะ นักปฏิบัติ ชาวโลกทั้งหลายทุกวันนี้อะไรก็บุญไปซะหมดนะ บุญโน้นบุญนี้ชื่อบุญเยอะแยะสับสนวุ่นวายกันไปหมดนะเนี่ย บางทีก็จำกันแทบไม่ได้ ไปไหนแล้วไปเอาบุญวัดนั้น บุญอะไรท่าน โอ้ไม่รู้บุญอะไรคนเยอะเยอะไอ้เนี่ยนะ แต่บุญในทางพระพุทธศาสนาเขาเรียกว่าบุญละบาป ชื่อเดียวชัดเจน บุญคือการละบาป ละการทำชั่ว เมื่อเราไม่ทำบาปบุญมันก็เกิดขึ้น นะ เหมือนกับองค์หลวงปู่ใหญ่ท่าน พูดเป็นคติธรรมไว้ให้เราได้ ฉุกคิดกันได้ ความสกปรกมันอยู่ที่ไหน ความสะอาดมันก็อยู่ที่นั่นแหละท่านว่า อย่างพื้นบ้านเราเนี่ย มันสกปรก นะ เราไปกวาดเสียไปถูเสียตรงนั้นน่ะนะ ความสะอาดมันก็เกิดขึ้นตรงนั้นแหละนะ ใจเรานี่ก็เหมือนกัน ไม่ได้ต่างกันหรอกนะ ใจเรานี่ก็เหมือนกัน ร้อนมันก็อยู่ตรงเนี้ย เย็นมันก็อยู่ตรงเนี้ย สุขมันก็อยู่ตรงเนี้ย ทุกข์มันก็อยู่ตรงเนี้ย นะ ไม่ได้อยู่ที่ไหนหรอก ผู้ประพฤติปฏิบัติจึง รู้นะ สาเหตุของความทุกข์คืออะไรสาเหตุของความสุขคืออะไร พิจารณา ท่านจึงพูดเรื่องสัมมาทิฏฐิ นะ คิดอะไรมันเป็นทุกข์คิดอะไรมันเป็นสุขคิดอะไรมันผิดคิดอะไรมันชอบ นะ เราภาวนาดูนะ บุญในทางพระพุทธศาสนา บุญคือการละบาป เป็นเพื่อความเป็นอิสระ เป็นเพื่อความ สันติสุขบรมสุขเกิดขึ้นในจิตใจตนเอง มันต่างจากบุญของ ชาวโลกทั้งหลาย เห็นไหม ไม่รู้ชื่อบุญอะไรเยอะแยะไปหมดแล้วก็ไปยกเอาบุญโน้นมีอานิสงส์อย่างนั้นบุญนี้มีอานิสงส์อย่างนี้ ไม่ค่อยมีใครพูดถึงบุญ แห่งการละบาป ละการทำชั่วทำไม่ดี อานิสงส์แห่งการทำบุญแห่งการละบาปเนี่ย มันก็ทำให้ใจเราเป็นคน ใจดี ใจสบาย ใจดีนี่มันต่างจากดีใจนะ อย่างพวกเราชาวโลกทำบุญกันทำแล้วดีใจ คนมาเยอะดีใจ โอ้ได้ ทำบุญอุทิศ ให้ เป็นเจ้าภาพ กฐิน เป็นเจ้าภาพผ้าป่า เป็นเจ้าภาพโน่นนี่ก็ ดีใจกัน ยิ่งคนมา ยกย่องสรรเสริญยิ่งดีใจกันไปใหญ่ ดีใจกันไปใหญ่ บุญของชาวโลกจึงต้องอาศัย บุญของชาวโลกจึงต้องอาศัยเหยื่ออาศัยอาหารไปป้อนมัน ถึงจะมีความสุขใจ ถ้าไม่มี อาหารไปป้อนก็ ขุ่นมัวเลยทีเนี้ย เห็นไหม ถ้าบริจาคกระเบื้องมุงศาลา ก็ต้องมีชื่อไปเขียนไว้ <laughs> ดีใจ บริจาคทำหน้าต่างบริจาคเสาโบสถ์ก็ต้องมีชื่อไปเขียนแปะไว้ ดีใจ อยากให้คนทั้งหลายรู้จักอยากให้คนทั้งหลาย สรรเสริญแซ่ซ้อง คุณงามความดี ต้องมีอาหารไปเลี้ยงมัน แต่ใจดีนี่มัน ไม่ต้องการอาหารไปเลี้ยงมันแบบนั้น เพียงแค่รู้ว่าเราทำอะไร คนจะรู้ ไม่รู้คนจะเห็นไม่เห็น ก็ตาม วาง ลงได้สบาย เชื่อมั่นในสิ่งที่ตนเองทำว่ามันตรงไปตามหลักศีลธรรม เนี่ย พิจารณา ไม่ได้สะทกสะท้านนะใครจะชมไม่ชมใครจะยกจะย่อง สรรเสริญอย่างไรไม่ได้วิตกกังวลเลย เพราะ เมื่อทำดีลงไปแล้วด้วยกายวาจาจิต ความดีมันก็ปรากฏขึ้น เป็นธรรมดาของมัน รู้ได้อย่างนี้ก็หมั่นทำคุณงามความดี แต่ถ้าผู้ใด ทำความดีแล้วอยากให้คนยกย่องสรรเสริญ แต่เขาไม่ยกย่องไม่สรรเสริญไม่ต้อนรับขับสู่ตามตนเองปรารถนาก็ไม่อยากจะมาใกล้นะ โอ้ไม่ไปดีกว่า ต้อนรับไม่สมกับเราไปหาเลยอย่างนี้นะ แล้วก็ล้มเลิกแล้วก็แสวงหาที่ใหม่ เนี่ยบุญของชาวโลกเป็นอย่างนั้นเลยนะ แต่บุญ ในทางพระพุทธศาสนาตรงตามที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ย คือการละบาป ทำอะไรก็ให้รู้จักว่า มันจะละบาป <laughs> พรุ่งนี้จะไม่ได้มาแล้วมั้งเนี่ยตัวเล็กนี่ ทำไมมันกวนจังเลยวันนี้ คุณไปหายายเฒ่าคุณ <laughs> แล้วเคยยายเฒ่าจับเกิดไป โอ้กลัวมาชนกล้องล้มหมดเลย <laughs> เนี่ยโยมที่ฟังเทศอยู่ทางบ้านตอนนี้ พอดีหมาหลงมาตัวหนึ่งเนี่ยอายุ2 เดือนเนี่ย มันดื้อมากเลยวิ่งชนขากล้องก็มี กล้องก็ พังไปแล้วตัวหนึ่งไงนะ นะ <laughs> มันดื้อมากเลยนะ มันดูมันไม่ได้มาอีกแล้วพรุ่งนี้นะ เมื่อวานนี้ก็ยัง โอ้ วิ่งทำให้ หวาดเสียวอยู่เรื่อยเลย กลัวไปชนขากล้อง ล้ม เรียบร้อยเลยแหละทีนี้ เอาดูมันสิดูใจเราที่มันจะทุกข์กับมันไหมนี่ <laughs> เอา เมื่อเช้านี้ก็ไปเห็น หมาไปออกเขากำลังจะสร้างบ้านเขาอยู่ฝั่งทาง ฝั่ง ขวามือถ้าเราเดินขาออกจาก วารินนะ คาบลูกมาวิ่งมาลูกยังไม่มีขนเลยยังตัวแดงๆอยู่เลยนะ ร้อง โยมแกก็ใส่บาตรประจำแหละ แกก็ว่ามาออกไปแล้ว แม่หนึ่งแล้วนะพระอาจารย์นะหลวงพ่อ เนี่ยก็คาบลูกมาอีกแล้วไม่รู้จะทำยังไง เพิ่งแจกแบ่งไปให้หมดไป เนี่ยคาบลูกมาอีกแล้ว มันก็คงรู้ว่าบอกแกว่ามันคงรู้ว่าที่เนี่ยมัน น่าจะปลอดภัยกับลูกเขานะเขาคงมาพึ่ง บุญบารมีโยมมานะ โยมก็ ดูเขาไว้ก็แล้วกันนะ ดูที่ว่า สัตว์นะที่เราบอกว่าเขาเป็นสัตว์เดรัจฉานนะเนาะ ออกลูกมาก็คาบลูกวิ่งไปหา สถานที่ปลอดภัยจะได้ลูกจะได้เติบโตนะ ลูกจะได้ปลอดภัยนะ แต่ที่เราบอกว่ามนุษย์เราเป็นสัตว์ประเสริฐนะ คลอดลูกมาเอาลูกไปทิ้งตามขยะ คลอดลูกมาลูกไปทิ้งในป่าในโพรงหญ้าเนี่ยนะโอ้ ไม่รู้จิตใจใครมันดีกว่ากันนะเนาะ เนี่ย ปากคาบลูกมาลูกร้อง วิ่งข้ามถนนมามองดู คนยังไม่มีเลยนะ เหมือนลูกหนูออกใหม่ๆนะ ร้อง จะมายัดเข้าประตูหน้าบ้านเขาแกบอก เพิ่งออกไปตัวหนึ่งนะพระอาจารย์นะว่า โยมเพิ่งแจกเข้าไปโตยิ่งแจกเข้าไปหมดอันนี้เอามาอีกแล้วนะ คิดก็น่าสงสารนะคือโยมแกก็ ใจบุญนะ จะ โยมก็ให้ที่อยู่เขาพอลูกเขาโตกันแล้วกันนะทำไปเถอะนะ เนี่ย ส่วนมากคนเนี่ย ถ้าให้ทานกับวัดกับพระก็ให้ได้ แต่ให้ทานกับคนยากไร้เนี่ยก็ ไม่กล้าที่จะให้นะ จะช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากก็พลอย ช่วยเหลือได้นะแต่ถ้ากับ สัตว์เดรัจฉาน ก็ไม่อยากจะช่วยกันนะ ปัญหาจรหมาจรจัดสุนัขจรจัดเนี่ยมัน พยายามที่จะแก้กันมานักต่อนักแล้วนะนู่นตั้งแต่อดีต สมัยใน สมัครสุนทรเวชนะสมัย เคยยกเอาปัญหาเรื่องสุนัขจรจัดมาที่จะแก้ไขกัน มันยังแก้กันไม่ถูกทางอยู่นะ ไม่จบไม่สิ้น ไอ้คนที่รักหมาก็รัก เอามาเลี้ยงแล้วก็ปล่อย ให้เป็นภาระของสังคมนะ หมาตัวหนึ่งกว่าที่จะตายจากกันเนี่ยก็เฉลี่ยก็อายุ14 ปีนะ ทีนี้ตอนมันยังตัวเล็กตัวน้อยมันก็น่ารักกันได้ หรือบางคนบางท่าน ย้ายที่ทำงานบ่อยๆเนี่ย จะขนเคลื่อนย้ายไปด้วยก็ลำบากกันนะ ก็ต้องปล่อยบางทีก็ประกาศให้คน ที่จะรับเป็นภาระต่อนะ โลกนี้ก็เป็นอยู่แบบนี้แหละสุดแต่ว่าใครเนี่ยจะ ดำรงตนอยู่อย่างไรเท่านั้นเองนะ สุดแค่นั้นแหละ แต่จะเอาคุณงามความดีใส่ตัวเนี่ยมันเอา มันเอายาก อย่างที่พวกเราชาวโลกทั้งหลายทำบุญกันนะชื่อบุญยุ้มยิ้มไปหมด ทำกันง่าย เพราะบุญบางทีบางคราวมันก็ไปตรงกับศีลธรรม ก็เรียกว่าบุญนะ แต่บุญของ คำสอนในทางพุทธศาสนา ชาวโลกทั้งหลายทำได้ยาก อย่างเราจะเห็น บุญที่ หมกมุ่นอยู่กับการล่วงละเมิดศีลบุญที่หมกมุ่นอยู่กับกามคุณบุญที่หมกมุ่นอยู่กับอบายมุข กามคุณก็ไอ้พวกรูปเสียงเนี่ย ในวัดในวาก็ไม่เว้นนะทุกวันนี้เนี่ย มรสพคบงันเนี่ย เฉลิมฉลองกองบุญกองกฐินกัน ทีนี้ก็แห่กองยาวรถแห่ สนุกคลื้นเคลงกันพระเจ้าพระสงฆ์ก็ ไม่ได้เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ พาเขาสอนเขา กลิ้ง หมกมุ่นอยู่กับกามคุณนี่แหละรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์นี่แหละนะ นี่ก็สำคัญ แต่ถ้าจะพาทำบุญจริงๆบุญคือการละบาปเนี่ย เอาแล้วทีนี้ไม่ ทำยากกับคนพวกเราทำยาก กลัวโน่นกลัวเนี่ยกลัวเขานินทาบ้างกลัวคนนั้นชังบ้างโอ้ หารู้ไหมว่าเรื่องรักเรื่องชังเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดา มันมีก่อนหน้าเราอยู่แล้วนะ ในเรื่องนินทาสรรเสริญก็เหมือนกันมันมีก่อนหน้าเราอยู่แล้วนะ เราจะเกิดมาไม่เกิดมามันก็มีอยู่แล้วเรื่องพวกนี้นะ เราก็ไปกลัวพวกนั้นก็เลยไม่กล้าที่จะยืนอยู่ฝ่าย ขององค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่กล้าที่จะเอาคุณงามความดีใส่ตัวใส่ตนใส่จิตใส่ใจตัวเองนะ ก็ไปกลัวแต่คนอื่นทั้งหมดนะกลัวแต่สิ่งอื่นทั้งหมด นะเขาพาเราไปทำบาปทำอกุศลก็ ไม่กลัวละทีนี้นะ กลัวเขาไม่ได้กินกลัวเขาไม่สรรเสริญ ก็ต้องมีมหรสพครบงันนะกลัวไม่ได้มีชื่อเสียง นะโอ้ระดับเราจัดงานเป็นเจ้าภาพโน่นเนี่ย จะมาทำเล่นๆได้หรือ เล็กๆทำไม่เป็นใหญ่ๆทำได้ใหญ่ๆของฉันแหละอย่างเงี้ยเป็นต้นเลยนะ คิดๆก็น่าสงสารเหมือนกันนะ คนในยุคปัจจุบันเนี่ยนะ เพราะ ผู้นำทางพุทธศาสนาก็ นึก ว่าตัวเองเป็นเพียง ผู้ประกอบ ศาสนพิธีเฉยๆไม่ได้ใส่ใจใส่ธรรมลงไปในการบอกการสอน ถ้าใส่ใจใส่ธรรมลงไปในการบอกการสอนเนี่ยโอ้เนี่ย ชีวิตนี้เราก็จะสร้างบุญบารมีเป็นขุมกำลังให้เราเดิน ต่อไปในภพข้างหน้าด้วยความสง่างาม เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติตรง แม้ว่าละออกจากทุกข์ ยังไม่หมดจดยังเวียนว่ายตายเกิดเดี๋ยวก็จะได้ เห็นไหมอย่างพวกเราก็จะเข้ามารู้จักธรรมะคำสอนเนี่ย อายุก็ปาเข้าไปครึ่งค่อนคนแล้วเนี่ยอย่างอาตมาเนี่ยก็ถือว่าบวชตอนแก่นะ20 กว่าปีนะ บวชตอนแก่ นะใช้ชีวิตอยู่กับเบิงวนแห่งความมืดมนเลยนะ พอมาบวชแล้ว มีครูมีอาจารย์บอกอาจารย์สอนนะละออกมาไม่เอาละ ไม่ใช่ว่าบวชแล้วมันจะได้เลยนะ มันต้องมีครูมีอาจารย์สอนนะ อย่างครูอาจารย์สอนไม่เอาอีกก็เยอะแยะนะ ที่หลุดออกไปจากการประพฤติปฏิบัติไปจมอยู่กับเครื่อง เวทมนต์คาถาไสยทรงยศาสตร์กันนะ ไม่ธรรมดานะพวกเรานี่ก็เช่นกันไม่ใช่มันจะได้ง่ายๆนะเมื่อใจที่มีธรรม นะคนที่มีสติสัมปชัญญะคุ้มครองกายใจของตนได้ไม่ธรรมดานะ นักภาวนาเนี่ย ก็ช่วยกันไปทำไป นะภาวนาไปนะทำโน่นนี่ก็ภาวนาไปเข้าใจไป ให้รู้ให้เห็น เข้าอกเข้าใจพิจารณาดูรู้เข้าจิตเข้าใจ จะได้รู้จัก อย่าให้มันห่างกายห่างใจตนเองเนี่ย ความขัดข้องมองจิตความโกรธความโมโหถ้ามันอยู่ในตำรับตำรา มันก็ไม่มีโทษมีอันตรายต่อเราหรอกนะแต่ถ้ามันอยู่ อุบัติขึ้นในใจเราเมื่อไหร่นั้นโอ้ทีเนี้ย พูดก็ไม่น่าฟัง แสดงออกทางกายก็ไม่น่าดู แนวความคิดมันจะ ดันด้นเราไปทำแต่เรื่องไม่ดีพูดแต่เรื่องไม่ดีทำแต่เรื่องไม่ดี เพราะจิตเรามันถูกอกุศลครอบงำคือโทสะ ความขัดเคืองใจนักภาวนามันต้องรู้ทันตรงนี้นะ ต้องรู้ทันเกิดขึ้นปุ๊บรู้เลยนะโอ้เนี่ย ชี้หน้าด่าเลย มึงอย่ามานะไอ้โทสะไอ้กูรู้จักมึงแล้ว เหมือนเอาไฟมาเผาบ้านกูนะบอกมันอย่างนี้เลยนะไปไป แล้วก็มีน้ำคือธรรมะนี่คอยชโลมไว้ไม่ให้มันปะทุขึ้นมา ให้ใจเราร้อนนะ ก็มีน้ำคอย นี่ไว้นะอ้าว พูดสู่กันฟังไปนิดนิดบรรนิดดันหน่อย มีน้อยคนก็ทำไป ทานข้าวเสร็จกินข้าวเสร็จก็ทำไปเตรียมไป